ครับ นามเป็นทุติยาวิภัตติ คำว่านามก็คือคำหลังเนี่ยครับ ชันตูพันทุงสัตตูเสตุ สินทุง สินทุง เป็นทุติยาวิภัตตินะครับทุติยาวิภัตติมีสำเนียงอายตนิบาตแปลว่า ซึ่งสู่ยังสิ้น ซึ่งสู่ยังสิ้นกะตลอดนะครับเราจะเลือกมาเอาคำหนึ่งจะเลือกเอาคำว่าซึ่งนะครับซึ่งนี้ใช้เยอะมากทุกหน้าต้องมีคำแปล ยังคงเป็นศัพท์เดิมๆนะครับแปลสองรอบพร้อมกันครับ ชันตู ซึ่งสัตว์เกิดทั้งหลายมหันเต ตัวใหญ่ ปุริสสะ พันธุงซึ่งพวกพ้องปัณฑิตังผู้ มุนีนัง ของมุนีทั้งหลาย สัตตุง ซึ่งสัตรู จันเด ผู้ดุร้ายคารุณัง ของครูทั้งหลาย เสตุ อันว่าสะพานทั้งหลาย ที่ทาง อันยาวชนานัง ของชนทั้งหลาย คัมภีรัง อันลึกปุริสานัง ทั้งหลายเอาอีกรอบหนึ่งครับอีกรอบหนึ่ง3 2 1ชันตุ มาดูชุดต่อไปนะครับ ชุดต่อไปนี้นามเป็นตติยาวิภัตติ วิเศษณะของนามก็ต้องเป็นตติยาวิภัตติตาม คำว่านามหมายถึงคำหลังครับ ก็เปลี่ยนแปลงนิดหน่อย แถวศัพท์ที่สองกับศัพท์ที่สาม ของทุกข้อนะครับมันเป็นวิเศษณะและของเป็นนามของกันและกัน ในชุดนี้เป็นตติยาวิภัตติแต่ว่าตติยาวิภัตติมีสำเนียงอายตนิบาตว่า ด้วยโดยอันตามเพราะมี ด้วยโดยอันตามเพราะมีด้วยทาง ตอนนี้เนี่ยในชุดนี้ผมให้แปลว่า อันครับ ไม่แปลว่าด้วยละแปลว่าอันเลยครับ มีศัพท์ไหนแปลไม่ได้บ้างลองดู ภิกขุหิข้อสองข้อสองดูข้อสองปีเยนะ พับพุพับพุแปลว่าอะไร แปลว่าแมวพอแล้วไม่ต้องเสือปลาแมวนะ ถูละถูละแปลว่า อ้าวที่เหลือแปลได้หมดแล้วโดยสำเนียงอายตนิบาตให้ออกสำเนียงว่า ตติยพัฒน์แปลว่าอันนะครับให้แปลว่าอันอ้าวแปลได้หมดทุกศัพท์แล้ว ลองแปลพร้อมกันครับแปลพร้อมกันภิกขุหิครับ ภิกขุ หิ อันภิกษุทั้งหลายอาคา ผู้เลิศยังแปลว่าผู้เลิศเหมือนเดิมนะ ของสัมมนา อันสัตว์ของเลี้ยง เอาใหม่ปสุนา อันสัตว์ของเลี้ยงปิเยนะ คารุสา ภาโค อะไร อันแบบชัยวัฒน์อ่ะ นะ แบบชัยวัฒน์แบบชัยวัฒน์ อ้วนอ้วน ถูเลนะอันปล่อยตัวอ้วน ตัวอ้วนตัวอ้วนเอาใหม่พระผู้นาอันแมว พระผู้นา อันแมวอุ เลนะ โมเนสา ของโมนีเกตุ หิ อันองค์ทั้งหลาย รัสเส หิ อันอะไรธงเป็นนบุงสกลิง นามเป็นนบุงสกลิงก็ต้องแปลว่า อันนะอัน อันอะไรครับรัสสะ อันสั้นเศรษฐีนางของเศรษฐีทั้งหลายนะครับ เอาใหม่ข้อสี่เอาใหม่ครับเลขสี่เอาใหม่เกตุหิ ทั้งหลาย ราเส หิ อัน เศรษฐีนาง ชันโตอันสัตว์เกิดทั้งหลาย ชันโตหิอันสัตว์เกิดทั้งหลายม หันเต หิ ตัวใหญ่ปุริสาสะ ของบุรุษพันธุนา ของปัณฑิเต นะ ผู้ฉลาดโม นีนา ของมุนีทั้งหลาย ก็ยังมึนๆอยู่นะ ไม่รู้ว่ามึนอะไรก็ไม่รู้นะเอาก็พอแปลได้อยู่แต่ก็มึนๆอีกรอบหนึ่งครับอีกรอบหนึ่งสังเกตวิภัตติกับนามให้ดี หนึ่งสองสามภิกขุ หิ ตรงนี้นี่ผมเชื่อว่าท่านยังสังเกตได้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะ ผมเชื่ออย่างนั้น